โอ้ กินกับปุ้นไอ้ดองเนี่ย เอาไม่เสียบอยู่ว่ะเจ๊ ฮะ
แซ่บ
ผมมีเวียกเลยกินกับปุ้นเล่น
นี่ก็กินนะ
โอ้ดีเถอะวะ <laughs> พี่น้องครับมาเบิ่งเจ๊ว่ากินขนมจีนแบบบ่มีน้ำยา
มันก็แซ่บ
ถ้าว่าหันเว่าถึงว่าเฮ็ดน้ำยากบก็แซ่บเลย เจ๊จะเคยกินน้ำยาขีนขากบ่
บ่
น้ำยาขีนขากก็เฮ็ดแซ่บกันได้น้ำยาข้าวปุ้น
มันกินข้นค่ะ
อืม
กินค่ะ
<laughs> บ่
อืม ใจมันจะได้กินอยู่ มันกินข้นมุนจริง
อืม กล้วยเจ้ามีบ่มื้อนี้
มันได้ไปบอกค่ะเดี๋ยวเพื่อน
เจ๊เรียกมาจักหวีเท่าไหร่
มันก็เดี๋ยวเดียว
ข่อยมาถามว่าเงินที่ติดข่อยได้อ ที่ข้างข่อยมั้ย
เท่าไหร่
เอา
สิบบาทห้าบาทแล้ว
ลืมแล้วพี่น้อง โอ้ยจำได้อยู่เบิ่งข่อยสิเว้าฟังธรรมดาลูกค้าข้าง บ่แม่นให้เจ้าของร้านข้างลูกค้ามันบ่แม่นแนว
แม่พูด แม่พูด ทางไหนเขาก็มาซื้อเขา
หวีเท่าไหร่เจ๊
สิบสองบาท
อืมเรียกมาให้แหน่จักหวีงามเด้อ
สามสิบห้า
เออ มันต้องกินประจำมั่วกินบ่ได้
เขาไปเรียกเอาผู้
หือ
ผู้ไปเรียกเอารถ
อันใดก็
ผู้ไปเรียกเอารถหากันเลยเว้ยเนี่ย
เดี๋ยวเอาก็ได้ กล้วยน้ำว้าเด้
อืม
มันกล้วยน้ำอื่นเด้
ก็หอมแซ่บหน่อย
อืมอืม กล้วยน้ำว้า
โอ้เงียบเงียบ
โอ้มันฮ้อนมื้อนี่
อืม
ฮ้อน เมื่อวานไปสอนนั่นนั่นน้ำใจนาง สอนหวก
ได้ปะ
ใส่อันใดไอ้น้ำบ้าจงมาเบิ่งในเปียงมันมีแต่หน่วย
ถึงว่าที่หัวจอลากล้วยน้ำอ่างน้ำแบบ
เนี่ย
ลากล้วยน้ำผักชี
โอ้ย กล้วยไหม
เอาละปูรีบต่อเลยเจ้า เจ้ายา
ข่อยตื้มอีกเท่าไหร่
เรื่องอะไรเจ้าเป็นยังไง
เจ้าต้องเป็นดีข่อย
ห้าบาท
เออ
เจ้ากระติ้งมาอีกห้าบาทก็
เออ <laughs> พี่น้องครับ
น้ำทุน
มีสำนีละเพราะว่ามันอืดกล้วยน้ำว่า
ในกล้วยย่างมันนี่
อืม มีแต่กล้วยนั่นเนาะ
เต้าสามสิบบาทผมต้องหารเอาไปต้องหารไป
มีแต่ อืม อันนี้ที่พอได้กินอยู่ดอก
กล้วย ไม่กินแล้วหวานที่ตาย
หวานอยู่บ่
หวานแล้วกินแล้วมันไปยัง
ซิมเบิ่ง
เสียอะไรแม่
เอาเจ้าซิมเบิ่งมันหวานบ่
เพราะว่ายากล้วย
ฮะ
ไปเทียบกับกล้วยของเขากินแล้วต้องหันยิ้มอ่ะ
อืมอืม กินแล้ว บัดที่นี่ <laughs> เจ้าข้างข่อยมื้อนั้นห้าบาท บัดที่หวีนี่หวีเท่าไหร่
เอาสิบบาทมา
ฮะ
ห้าบาทมา เอาละจ้ะ
ห้าบาท
เอาเข้าไปง่ายแท้
เอามีเท่านี้ข่อยบ่ใส่เงินน้อย เนี่ย
<laughs>
<laughs> ห้ามข้างอีกเด้อ
เบิ่งกันแสดงขึ้นให้สัญญา
เออเอา
ของกูอยากแลกเงิน
อืมอยากแลกเงิน
เลงไป
เออนี่เด้
แต่ว่าจะเครียดออก
เออสำทาว่าอึดซื่อๆติ
คำชาเขาทางวิ่งกันหน่อยสิหรอ
เออ
โอ้
ที่ลากินหยังลูกตำหุ่ง
อีน่ากินแต่บักหุ่ง
อืมกินตำหุ่งว่าปากว่าเบาเดี๋ยว <laughs> กินผู้เดียวก็เป็น
อยากก็อยากจะกินน้ำ
เอามา <laughs> แซ่บบ่ลูก อืม อืมแซ่บ
จะแซ่บไปนะ
อืม
เขาตำเองกินเอง
แล้วทำเองกินเอง
ที่อยากกินเงี้ยค่ะ
ไม่อยากกินหยังดอกเจ้าท่อนครบแล้วมั้เจ๊
คือหาจังสัน
โอ้ยฮ้อน
โอ้ยใส่
ฮ้อนพ่นฮ้อนพ่นเดี๋ยวซิมกันกัน
ปรุงแซ่บกันนะ
อืม
มาปรุง
ฮะ
เขาพูดอะไรอีนางวะ
บ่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 
เรื่องเขาพูด
อืม
มา
ก็ พี่น้องครับเบิ่งว่ากล้วยมันสินั่นบ่
กล้วยหวานอย่างตัวไม่บ่มเกียดธรรมชาติ
อืม อืมหวานดีวะ
กล้วยธรรมชาติไหม
อืมหวานนะ
นั่นเขาจะตากแดดที่เขามันทั้งง่อมก็ ตากแดดขาย
จะคือว่าเอาตากแดดเนี่ย
น่าเดี๋ยวสุก
อืม
เขาสร้างกบๆอยู่เขาสร้างเบอร์หลักทุ่มตาก
อืม
เขามาเอาว่าเขาสร้างไว้เอาไว้ตาก
มีน้ำเป๊ปซี่ปะ
ที่ตะโคก
อืม
กินบ่โคก
บ่บ่กินไหมผู้
โคกจะมันแซ่บเนาะ
ผู้กล้ากินโคกกูนี่
แม่เป็นสิ่งเขาไม่เฮ็ดดอกอยู่นี่
หื แต่มาบอกเขากินโคกแค่ยัง
เด็กโคกไม่ได้ตู้เย็น
โอ้
เขาไม่โคกอันนั้น
อืม
เขาไม่โคกควย
จ้าอยู่ หาอยากกินน้ำเลยหาน้ำกินเลย
เนี่ย ไม่ทำมีปะ
โอ้ยหนอมากเลยเว้ยกินน้ำแจ๊กเสียเลย
เบิ่งเขาแก้วบ้างกันแก้วที่เหี้ยกันแก้วที่ไหนปะ
มันมีแต่น้ำแข็งเจ๊
ฮะ
มีแต่น้ำแข็งหาแก้วมากินนะ
เดี๋ยวเอาน้ำมา
เอาน้ำเย็นมาพร้อมให้ได้กินน้ำจะเสียเถอะ นอนอยู่ว่าหึงแปลวแก้วไหม เอออุตส่าห์ได้กินน้ำเย็นๆสักเสียหนึ่งนะ เจ้าน้อยเขาเจ้าก็สิมาแวะมานี่ตัวพวกซุ้มเขาเจ้าไปขายอยู่ขายยาขายนั่นขายนี่
มาไปไม่อะไรสักขาด
สิมากินอีกตัว
ไม่เอาสักขาดแล้วเขาว่าขายขอสักขาด
เอาแม่ได้ขายตัวเนาะ
เขาจะมาหาคนขายขายยาชื่อเสียงจะเอาวะ
บ่เพิ่นก็มาซื้อตำบักหุ่งเขาตัว
คือเรื่องละ
อือคนนุ่งกับของเขาตัว
คือเรื่องละเขายังว่าไปบอกขายเขาเจ้า
เป็นหยัง
ไปยาก มันขายแพงเขาลงไปสามพันห้าพุ่นอ่ะ
อืม
สามพันเจ็ดพุ่นอ่ะ
บ่ข่อยเว้าว่าจักน้อยเพิ่นก็มาอุดหนุนตำบักหุ่งเจ้าก็หมายข่อยเว้าอย่างนะ
แล้วเขาจะไปขาย ไปยาก
อืมอื ม
นี่ยากหัว ที่ข้ามไปรอลอง
พี่น้องครับ ขอน้ำสักขันเถอะหน้าหน้ามน
รอลอง เอาว่านี่ เอาเลยว่านี่
น้องจงเห็นใจคนไทยที่อยู่
แป้ง แป้งกินบ่
มาหาใบเลย
โอ้ยหอนหอนมันหนักอยู่นะ
ฮะ วะ
หอนหอน
น้ำเย็นนี่ดีวะ จนปวดแขวพี่น้อง
สั่นละ เดี๋ยวได้กับปวดเขียว
โอ้ ฮะบ่มีหยังดอกคลิปนี้ แค่แวะมาเบิ่งกล้วยน้องเจ๊ว่าซื่อ เอาเดี๋ยวไปไกลผลคือทรงบีงามอยู่
ก็งามอะไรก็เลี้ยวไปมันถือตรงหวานหน่อย
โอ้
เกิดธรรมชาติมันก็หวานเอง
แม่น
หายาไม่ได้ช่วยหอยหา
อันนี้สุกแบบธรรมชาติบ่นี่
เออน้องหานกับว่ามีบ่ได้บ่มแก๊สบ่มหยังหอยสุกก็สุกเอง
สุก สุกแบบธรรมชาติ
เห็นว่าดิบๆมันดิบๆเพราะว่าสุกเองนี่แหละ
เออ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 
ว่าไม่เห็นแต่มันดิบๆอยู่
อืมอืม
กล้วยสุกมากกว่าเละตัว
ครับได้เจ๊ได้ที่นี่ได้กล้วยแล้วได้
จะกลับไปแทน
มาอยู่เห็นหยัง
บ่คุยกันนะเตะ
คุยเห็นหยังขอว่ามาคุยกับคนปานนั้น
ข้าวบอกข้าว
ฮะ
ข้าวบอกข้าว
เดี๋ยวนั้นลูกค้าเจ้ามาก็สิวุ่นวายยุ่งยากอีก
นี่ข้าว
โอเคโอเคฮะ โอ้บักข้าวแม่โอ้บ่ได้ซื้อบักข้าวจังไว้ไปเร็วเถอะวะ
เขามาหาซื้อคนเข้าหรอ
บ่โอ้เขาเจ้ามาหาซื้อ
เขามาซื้อน้ำสวนไปขาย
ไม่ได้ซื้อน้ำบักข้าวไปถวายพระ
เขามาซื้อน้ำสวนไปขายบ้านื
อ ม
ถึงเวลาเก็ตเขาขายมาเศร้าหาคน
action หน่อยเจ๊เออครับพี่น้อง มวนห้าคือเก่าครับกับเจวอครับบ่มีมือว่าบ่ห่าวบ่มวนบ่ซืนบ่บานครับนี่แหละคือคนที่อารมณ์ดี จิตใจดี
จ้า
อายุมั่นขวัญยืน
จ้า
ร่ำรวย บ่มีผิดมีภัยกับผู้ใด
จ้า
มีผิดมีภัยแน่กับงูเห่า
เอาเตอยากงูเห่านะเอานะ
พอกันชิมนะบ๊ายบายเจ๊
จ้า
ไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนกันแล้วกัน
เจ้าไปใช้บ้านก็หา